คนอย่างคุณแพทองธารนี่นะครับ ที่ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นอุปสรรคของการพัฒนาประเทศบนพื้นฐานอะไรครับ ความรู้ของคุณอุ๊งอิ๊งให้ระดับเจ้าหน้าที่ของแบงก์ชาติปกติคนหนึ่งมานั่งดีเบตเขายังรู้มากกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเลยครับ แต่การที่คุณอุ๊งอิ๊งออกมาทั้งที่ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองอะไร ยังเป็นเด็กมาก ยังไม่ได้ศึกษาหาความรู้อะไรเลย แต่อ่านตามสคริปต์ในฐานะหัวหน้าพรรคนั้นอันตรายต่อประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง เธอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ถ้าจับพลัดจับผลูเธอเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว เธออ่านสคริปต์ตามที่มีคนให้เธออ่านเนี่ยแล้วออกมาลักษณะที่มันทำสร้างความเสียหายให้กับระบบให้กับกติกา บ้านเมืองมันจะอยู่ได้ยังไง การที่เป็นลูกสาวคุณทักษิณไม่ได้แปลว่ามีสิทธิตามที่มาตามกรรมพันธุ์ DNA ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะไม่ได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญตรงไหนครับ ว่าใครเป็นลูกทักษิณแล้วจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้